สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับคลิปการสอนภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ โดยคุณครูจุฑาเพชรสุวรรณะนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหนังสือภาษาพาทีเล่มเดิมกันนะคะ เราจะต่อกันจากคาบที่แล้วนะคะ ลูกยังอยู่กันในบทที่หนึ่งก็คือเรื่องของใบบุกใบบัวนะคะ เดี๋ยวให้ลูกเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในหน้าที่สองนะคะลูก จากคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนลูกในเรื่องการอ่านไปแล้วในบทที่หนึ่ง วันนี้เรามาอ่านย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเริ่มตั้งแต่รู้จักคำนำเรื่องกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ คำแรกนะคะลูก คำว่าตา คำแรกนะคะ คำว่าตา ตออาตา คำที่สองค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า หลายคนเริ่มอ่านออกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ คำว่างา อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก งา คำถัดมาค่ะลูก อ่านว่าอะไรเอ่ย พยัญชนะขอไข่ ผสมด้วยสระอา อ่านว่า ขา อ่านว่าขา อ่ะ คำถัดมาค่ะลูก หู หู เก่งมากเลยค่ะ อ่า คำถัดมาค่ะลูก คำถัดมาคำว่า หาง คำว่าหาง อ่า คำถัดมาอีกค่ะ คำว่า ห่วง คำว่าห่วง อ่า หลายคนเก่งแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกเริ่มอ่านได้แล้วนะคะ อ่า คำข้างล่าง ทีนี้นักเรียนมาดูคำข้างล่าง คำข้างล่างนี้หลายคนผ่านหูผ่านตามาหลายรอบแล้วนะคะ อ่านเองได้แล้วนะคะ อ่า เริ่มจากคำแรกเลยค่ะลูก คำว่าใบโบก อ่า ถัดมาอ่านว่าอะไรคะลูก ใบ บัว อ่า คำถัดมาค่ะลูก มา คำว่าอะไรคะ มอม้าสระอี มี ถัดมาคำว่าอะไรคะลูก ดอเด็กสระอู ดออู ดู อ่า คำสุดท้ายอ่านว่าอะไรคะ มอไอไมไมไม้เอก ไม่ เก่งมากเลยค่ะ อ่าทีนี้เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ จากคลิปที่แล้วคุณครูสอนลูกไปแล้วในการอ่าน วันนี้เรามาอ่านทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าลูกอ่านได้แล้วลูกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ใบโบกใบบัว มามามาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา อ่ะทีนี้ถัดจากการอ่านคำนะคะ เราลองมาอ่านการแจกลูกคำสระอา ไหนลูกว่าตามคุณครูสิคะสระอาสระอาสระอาเขียนยังไงคะลูก ลักษณะสระอาแบบนี้นะคะอาแบบนี้เรียกว่าสระอา ทีนี้เรามา เอาสระอาคำแรกนะคะกอไก่ผสมด้วยสระอา อ่านว่ากออากา อีกครั้งหนึ่งค่ะลูกกออากาคำต่อไปค่ะลูก ลักษณะแบบนี้พยัญชนะตัวอะไรเอ่ยคะลูก จอจาน เก่งมากเลยค่ะ จอจานผสมด้วยสระอา อ่านว่า จออาจา อีกครั้งหนึ่งค่ะ จออาจา พยัญชนะตัวต่อไป ลักษณะแบบนี้ตัวอะไรคะลูก ดอเด็ก อ่าผสมด้วยสระอา อ่านว่า ดออาดา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดออาดา ถัดมาพยัญชนะตัวต่อไปค่ะลูก ลักษณะคล้ายๆดอเด็กเลย แต่ว่าข้างบนจะมีหยักนิดนึงก็คือตัวตอเต่าค่ะ ตอเต่าผสมด้วยสระอา อ่านว่าตออาตา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตออาตา อ่าพยัญชนะตัวต่อไปค่ะลูก บอใบไม้ บอใบไม้ผสมด้วยสระอา อ่านว่าบออาบา อีกครั้งหนึ่งค่ะ บออาบา อ่า ถัดมาค่ะ เป็นพยัญชนะตัวปอปลานะคะ คล้ายๆบอใบไม้เลย แต่ว่ามีหางนะคะ ปอปลาผสมด้วยสระอา อ่านว่า ปออาปา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปออาปา สุดท้ายค่ะ ลูกพยัญชนะตัวออ่าง ผสมด้วยสระอา อ่านว่า ออาอา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ออาอา ใครอ่านตามคุณครูได้เก่งมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราฝึกอ่านคำผสมด้วยสระอาไปแล้ว เรามาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ ลูกลองอ่านดูสิคะว่าลูกพอจะอ่านได้ไหมนะคะ คำง่ายๆนะคะ อ่านลองดูซิ อ่า เริ่มจากบรรทัดแรกเลยค่ะ โยกมาโยกไป อีกครั้งหนึ่งค่ะ โยกมาโยกไป ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป อ่า เก่งมากเลยค่ะ ใครอ่านตามคุณครูได้นะคะ อ่า ลองดูใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ลูกอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่านคล่องร้องเล่น โยกมาโยกไป ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป เมื่อกี้หลังจากที่เราฝึกอ่านคำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ลูกไปหยิบหนังสือทักษะภาษาเล่มหนึ่งค่ะลูก ที่เขาเขียนว่าเล่มหนึ่งนะคะ เล่มเหมือนคาบที่แล้วเลย แล้วให้ลูกเปิดไปหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ ให้ลูกเปิดหนังสือทักษะภาษาเล่มหนึ่งไปที่หน้าสามสิบเอ็ดนักเรียนจะเห็นข้อห้าและข้อหกนะคะ มีอยู่สองข้อใหญ่ เดี๋ยวให้ลูกดูข้อที่ห้าก่อนนะคะ อ่า ข้อที่ห้าเขาบอกให้โยงคำกับภาพ เขาให้ลูกโยงคำกับภาพนะคะ มีภาพช้างมานะคะ ให้ลูก แล้วให้ลูกโยงคำให้ตรงกับอวัยวะของช้างนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย มีคำว่างวง คำว่างา คำว่าตา คำว่าหู คำว่าหาง และคำว่าขา อ่า คำพวกนี้อยู่ตรงอวัยวะส่วนไหนของช้างนะคะ ให้ลูกโยงให้ตรงเลยนะคะ ส่วนข้อที่หกนะคะ เขาให้ลูกเขียนคำตามภาพ โดยที่จะมีประโยคให้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ลูกดูนะคะ ใบโบกใบบัวมี อ่า นักเรียนดูภาพค่ะ อ่า เป็นภาพอะไรเอ่ย อ่า นักเรียนก็เขียนลงไป ถ้าเป็นภาพตา นักเรียนก็เขียนว่าตา ถ้าเป็นภาพขา ลูกก็เขียนว่าขานะคะ นะคะ ไม่ยากเลย สำหรับภาพนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ